ว่าคู่นี่35 35คู่นี่ ลูกจะตัดคู่ที่ไหม
สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมนะครับ 2566 ครับ ผมยังอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาได้มาแล้ว 4 คลิปนี่นะครับ ต่อไปเป็นคลิปที่หาได้ครับด้วยบ้านเอาเบิ่ง อยู่ทางไหนแล้วบ้านนี้ เอา บัดดีหอยแป้งครับบัดดีครับ
มาแล้วพ่อสวัสดีครับ
แม่สาว
แม่สาวพ่อ 2500พ่อฟัง
เท่าไหร่ครับ ถูก
ครับผม
24,500
24,500
24,500นิ่งดี
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้เชื่องดี
แข้งขาบ่ทกบ่ถอน
ถกถอนไม่มี
ครับผม
รับประกันตำนี้สูงเท่าไรล่ะครับ
สูงหนาที่เมตร30บวกพ่อตัวนี้
330บวก
ครับ
ลำตัวดี
รับตัวดีทิ้งดีแข้งขาประกันให้
เชื่องดีแข้งขาประกันให้
แต้มหัวไว้ให้เรียบร้อย
แต้มหัวไว้ให้เรียบร้อย
ครับบ่หลงกับไผตัวนี้
จำง่าย
จำง่ายครับจำง่ายว่า
จำง่าย ไม่หลงใคร
แม่นหลุดมือไปก็หาเห็นครับ
หาเห็น
ครับ
24,000
ครับ 24,500
เอาบาทนี่แม่นี่
ครับ 13,500
13,500
แม่สาวน้อยขาดตะความพี่เพื่อ
แม่สาวน้อยขาดแต่ความพี่
ครับต่อรองได้เหมือนกัน
เอา ความจอยบ่เป็นตำนี้
ครับผมเรื่องจอยบ่ใช่ปัญหาความจอยนะ
สามาร ถที่กินยาใช้อาหารเขาพี่
กินยากินหัวอาหารได้ครับ
ใหญ่สมบูรณ์ได้
เนี่ยผมจอยก็นี่ที่แรก มืออีหนาเต็ด
<laughs> ถกถอนบ่ได้
บ่มีประตำนี้ว่าแข้งขาดีครับ
ทั้งใต้ดี ทั้งใต้เห็นอยู่
ครับเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
เอา
3,500ต่อได้
13,500ต่อได้
ครับผม
อันนี้ 13,500อันนี้
ครับ
24,500
ครับผม
นี่ใช่จะบาทเนี่ยพอนะ
เอาเบอร์โทร
090ครับ 090
090
456
456
8490ครับผม
8490
ครับ
ห้อยแป้ง
นามนคนเดิมครับผม
เสือกักคนเดิมั
คร บ
เอาขอบคุณหลายครับ
ครับผมจัดตัวนี้เนี่ยว่านี่
ได้จังหวัด
ได้
ห้อยจุกหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ่เห็นเหิง
โดดห่างหายไปโดนห้อยจุก
ห่างหายไปเดิน
ครับกลับขึ้นมาแล้ว
มาเป็นเง่าคักแสบานี่
ว่าจะไปบวชขาดทุนหัวอะไรกลับมาแล้ว
<laughs> ตัดสินใจ
จับขี้ยาคนนั้น
ตัดสินใจผิดขึ้นมาเด้อ
จับสินใจผิดกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
ครับกลับมาขายหัวคือเก่า
อ้าว วันนี้ ได้แม่เง่าๆนี่บ่เนี่ย
ครับได้ไปยาวๆนี่
ว่ามันได้ลูกมันเป็นเกลือหรอวะ
ครับ อัน 3,000 ครับ 23,000
ได้ลูกมาเป็นเกลือ
โอ้ยลูกกันที่ลูกสองนี่แหละครับ
เอาได้ลูกมาสองตัว
ครับในท้องอยู่ก็จะมี
นะแม่ลูกสองเนาะ
ครับแม่ลูกสองสวยๆงามๆ
แม่ลูกสอง 23,000
ครับ 23,000ประกันทุกถอน
สูงเท่าไหร่ล่ะครับ สูง
สูงกัน400 40นี่ละประมาณ
140แข้งขาบ่มีตำนี้
ประกันครับ
หางยาวดี
หางเงาลามดี
ถกถอนบ่ได้
ต้นโตเงาเข้าหน้า
บือลึงได้ทั้งใต้ดี
ใช่ ครับสวยงาม
ให้ลูกดีสีแดงดีได้เนาะให้ลูกดีได้เนาะ
ครับ เนี่ยครับ ให้ลูกดีกันของห้อยจุกกลับขึ้นมาน่ะดีแล้วดอก
ได้มาแล้ว2ตัวนะครับ
ครับ มันย่านขาดแล้วสิไปบวช
ห้อยจุก ห้อยจุกรับประกัน
ครับพอจุกรับประกันได้กลับขึ้นมาไหม ขาดจุ้มคักอะไรบวชหาเงินจะเข้าบ่บวชโดยกลับมาใหม่
เขา เข้าป่าเข้าดงไป
ครับเขาว่าสิจำศีลคือฤาษีนี่นะ
ว่าที่จำศีล
ครับเขาบ้านโดนเติบ
เอา บ้านนี้ขึ้นได้
ขึ้นได้
กลับมาคือเก่า
กลับมาคือเก่ามาซื้อหัว
เป็นพ่อข้างัวคือเก่า
ครับขายหัวขายหัวคือเก่า
23,000 บาทนี่
ครับสูงห้อนมองคือว่าล่ะคือ
ส่งห้อนมอง 23,000 นี่นะ
ครับ ตรงถึงที่ครับยาวเข้าหน้าว่ามันเมียสวง
ทุกๆนี่เด้อ เอาอยากได้ไปเลี้ยงเด้องัวเลี้ยงครับ 23,000 ถูกๆเบอร์โทรครับ
ว่ามันนั่น เมียแคนเมียอุบล 089
089
008
008
6948
6948
ห้อยจุกแล้วมนคนเก่าเขานี่แหละ
ห้อยจุกห้อยจุกหน้ามน
ครับว่าสิไปบวช
คือสิบ่ตัดสินใจไปออกอีกแล้ววะนี่
คือสิบ่ไปดอกบาทที่นี่คือได้ครับแล้วกลับมาไหม
<laughs>
ห่างหายไปเป็นเดือน
เอา ขอบคุณหลายครับ
ครับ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 
โอ้ยผมนึกว่าหายไปใส่ได้เลย
ครับครับ
หายเข้าป่าเข้าดงไป
เขาป้าเขาดงไปจำศีลคือฤาษีนี่แหละ
งวดถูก
งด
เลยเข้าป่าซะก่อน
งดเตะงดเตะ
เอา ขอบคุณหลายด้วยครับเลย
ครับขายถือไรงดเตะว่าที่เขาป้า
ไปใส่น้อยเจ้าของกองเอเล่อยู่งัวบ้านนี่ เจ้างัวบ่มี โอ้ยกองเอเล่บ้านนี่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่หยังน้อบ้านนี่ลืมแล้วบ้านนี่ กองเอเล่ยงไผใหญ่ กองเอเล่ยงผู้ใดใหญ่ โอ้บ่ กำลังต่อกันอยู่บ่
ว่าหิวหญ้าแล้วเหลือสองตัวสี่ตัวเบิดบ่เลย
ออกอยู่บ่ล่ะ
ฮะ สี่ตัวเบิดบ่
เก่าไม่ตัวเอาเขา200ก็ได้
โอ้ต่อรองกันอยู่บ่ได้
จังว่าจังให้ขายออก
ลักนี้เลยบ่ยายสุก ยายสุกบ่ได้หยังมามื้อนี้ หมดแล้ว ขายดีว่ามันบอกทั่ว ว่ามันผักกาดหินบ่นี่ ขาดทุนก็ขาย ขาดทุนก็ขาย วางแต่ไทยเฮามีบ่ครับทางกันพี่ มีบ่งัว
ยังไม่มีครับ
มาเบิ่ง
ครับ
มาดูมาชม มาชมมาดู มาดูมาชม ยายใส ยายใสมีหยังบ่ยายใสมื้อนี่ พ่อใหญ่ใส พ่อใหญ่ดา เหลือหยังบ่บาดนี่
มันเหลือแต่อันงัวขาแม่ไอ้ งัวเลี้ยงบ่มี
เหลือแต่งวดเนี่ย
จ้าเหลือแต่งัวเนื้อ กินข้าวนำกันจังค่อยไปสั่งแนวกิน
โอ้ครับครับขอบคุณหลายๆนี่ดาคือถือขวดแต่บัดนี้ ขวดยกเลยบ่
พ่อเป็นไงพ่อ
โอ้ได้หลายผมทายหมดตลาดเด้
ผมมีงัวสีไล่ใช่พ่อลงได้ใช่บ่
ใส่
นี่เลยของผม
เอามาแม่บ่เกี่ยวได้ขี้ลายงาม
กินเรียบร้อยป่ะครับ
ฮะ
กินเรียบร้อยป่ะ
ฮะ
ครับผมซื้อให้
สีเรื่องผมบ่
ไม่งั้นครับ
เอาห้อยได้นี่
เออห้อยขวัญ
อยู่ใส่
เออเจ้าลงไอ้อยู่นี่ล่ะเจ้าลงไอ้นั่นลงไอ้ ติ๊กตอกไปใครเจ้าเบิ่งใครเจ้าไอ้เห็นใครเจ้าก็สนใจใครเจ้ามาโทรมาซื้อหัวสุดน่ะ หัวอีแดงไหม
เออ
เลยไปส่งใครเจ้าไปสารคาม
บ่ครับบ่ ไปส่งสารคาม
เรื่องเพิ่นให้แก่
เอาบ่ แก่ดำ
เพิ่นแม่นเพิ่นให้เราเบิ่งน้ำของเจ้านี่ละ
ขอบคุณหลายครับ
นี่ถ่ายลงให้ผม
แม่ลูกป่ะนี่กัน
ไล่เสียนี่พ่อ
แม่ลูกป่ะ
ครับผม
ขี้ไล่บ่เกี่ยว
ผมเปิดได้32,000นี่
32,000
ครับผม
ขี้ไล่นี่นะ
ครับผมขี้ไล่
แม่ลูกลูกสาวอย่างดี
จะสมเงินเพิ่นอยู่บ่
ลูกสาวอย่างดี
ครับลูกสาว
ลูกแรกลูกสองแล้วครับนี่
เฮ้ยลูกที่สองนี่พ่อ
ลูกที่สองแล้วเนาะ มันเป็นข้อเลยบ่
มันเป็นคนเลยพ่อ
ข้อเลยเนาะ32,000แม่ลูก
ไม่ถึง
32,000แม่ลูก ลูกก็ใหญ่แล้วล่ะเนาะ
เป็นสาวแล้ว
ลูกแรกเนาะ
ครับ
ลูกแรกลูกก็เป็นสาวแล้วล่ะเอา
เขาเพิ่นเนี่ยล้ำบูไทยได้เขาเพิ่น
บอกครับบ่
ล้ำบูไทย
ลำสวยเลยตัวนี้
ครับ
เออ ก็ห้อยวันนี่นะห้อยหยังก่อนนี่
ครับ
ห้อยวันนี่เนาะ
แม่น
บ่มีตรงนี้เนาะแข้งขาเพิ่นเนาะ
บ่มีตำหนิหยัง
สูงเท่าไรล่ะครับ
มีแต่เขามันคือกันนี่แหละเขามันบ่คือกันจังน้อยนี่แหละ
<laughs> สูงเท่าไรครับนี่
โว้ยบน
130พุ่นละ
130บวกบ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเนาะ ไม่มีตำหนิเลยแม่ลูกนะครับ เป็นลูกตัวเมียด้วยครับเด้อเด้อ
ตัวเมียครับ
อ้าวเป็นลูกตัวเมียด้วยนี่เด้อ
แม่20,000ลูก12ถือเนี่ย
32,000
ครับผม
แยกบ่บ่นี่
แยกก็ได้ครับ
แยกลูกเท่าไหร่
แยกกันแยกลูกกันลูก13,500
โอ้13,500แม่
แม่22
แม่22เบอร์โทรใจการครับ
061ครับ
061
3730
3730
487ครับ
487 32,000แยกก็แยก
แยกก็แยก
โทรมาเลย เบอร์นี่แหละ พ่อใหญ่ก้าน
ครับผม
ห้อยวัน
คือครับ
เขาวงโอ้ยหน้าคู่ อันนี้เขาวง
แมน
อันนี้หน้าคู่
ครับคู่เขาวงกันเดียวกันละ
ติดกันแต่ก่อนกันอยู่น้ำกันแต่ว่าเพิ่นแยกออกซื่อ
แต่ก่อนก็อยู่เขาวงเนาะ
เอาขอบคุณหลายใหญ่ก้าน
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยพญาเสียงใส่พญาเสียง
งานนี่หยัง
หลานสาวพญาเสียงใส่นี่
เอาละ
นี่บ่
งานอยู่ไส
อยู่นี่นะพอดีที่นี่
เอาบ่
หลานสาวพญาเสียงใส่นี่
โอ้โหเป็นงานที่ไปถ่ายคลิปงานนั่นดอกถ้ามันเขาแห่หยัง
หลานสาว
เอาที่ดีดพิณนั่นของพ่อใหญ่ใสน่ะบ่
หลานพญาใส่นี่
เอาดีดพิณน่ะบ่
แม่น
ที่ดังปุ้งปุ้งอยู่นี่น่ะ
ครับ
พ่อใหญ่ใสมีงัวบ่ล่ะบ่เนี่ย
นี่เนี่ยเนาะ
ไปเบิ่งกัน
หลานเราไปยืนเฮียงเนี่ยมันจะได้ขายได้หรอ พูดแล้ว
หลานพ่อใหญ่ใสดีดพิณเป็นบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เอาดีดพิณก็เป็นบ่ล่ะบ่ อยู่โรงเรียนใดแล้ว เอาพ่อหน้าดีนี่ดีดพิณเป็นบ่ มื้อนี้มาดีดพิณบ่ ได้หลายบ่ล่ะมื้อนี้ จักบาท งัวตัวนี้มันสิส้น มีบ่ใหญ่ใสมีบ่มื้อนี้
ใส่เดียวแม่นี่นะครับ
ใส่ครับ
กับอีเล่กับอีดำ
มาไหม
แดงของตัวครับ
มา เอาไปถามก่อน
บ่แม่นครับบ่แม่นบ่แม่นของลูก
บ่ บ่แม่น
ของผู้ใดบุญ
เอาแม่นี่เท่าไหร่ครับ
แม่นี่25ครับ
25แม่สาว
ครับผม
25,000สูงเท่าไหร่ล่ะครับ140ขึ้น
ประมาณนี้แหละ
ประมาณทั้งใต้ก็ดี แข้งขาบ่มีตำหนิถกถอนบ่ได้เนาะ
รับประกัน
25,000เนาะ25,000เป็นแม่นางเพิ่นจักปีแล้วครับ
ก็สิประมาณปีกว่านี่แหละครับ
ปีกว่าๆเนาะ
ครับบ่ทันได้ถึงสอง
บ่ทันได้ถึงสองเด้อนิ่งดีเนาะ 25,000นะครับเด้อเอาแข้งขาดีบ่มีตำหนินี่โดมกล้องแล้ว นี่ครับเอาเป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงเอา25ตัวได้ครับบัดนี้
อีเล่ตัว
โดมกล้อง25,000โดมกล้องโดมกล้อง แม่นทั้งสองบ่ เปิดเป็น
นี่ก็
25เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็ประมาณ2ลูกครับ
25,000อันนี้ประมาณจัก130เนาะ
ครับ
ได้บ่
ได้ครับ
ประมาณเด้อ
ประมาณ130
เพิ่นเป็นข้อเลยบ่ บ่แม่น
กับบ่แม่นครับผม
บ่แม่นผสมกันจักหน่อยแต่บ่แม่นเนาะเอาแกงขาวมีนี่เนาะ
ครับผมรับ
พูดแม่ข้อเลยเนาะ
อีคอเลยแม่นั่น
เอาบ่มีตำหนิเด้อ25,000ครับ
ตัวนั้น4,000ครับ
25,000เออแม่ได้ลูกมาสองตัวเด้อแม่นี่เด้อเอาของพ่อใหญ่ใส นี่ ชุบ หางเพิ่นดอกเนาะ
ครับผม
เอาตำนี้อยู่หางเลยครับเอา อันนี้ข้อเลย24,000
24,000ครับ
ได้ลูกมาจากตัวแล้วข้อเลย ได้ลูกมาสองตัวเนาะ
ครับผมท้องเป้า
อันนี้ร้อยเท่าไหร่นี่
ฉีกลูกมันออก140อยู่หรอกครับ
140ได้เนาะ
ครับ
ยาวเนาะเซาเล่เนาะ พอเลยเนี่ยเนาะแข้งขาดีเนาะ
ครับผมรับประกันตำนี้ครับ
ตำนี้บ่มีเนาะ ทั้งไตก็พอได้หางยาวดีเนาะ ในราคา24,000แม่ลูกสองเด้อครับเด้อเอา24,000เป็นแต่เลี้ยงครับ หมองยาวๆนี่แหละเอาทายหมดโตเบิ่ง24,000นี่ถือว่าถูกเนาะ แม่นบ่
ครับผมจำเบอร์โทรไปใส่ได้อยู่ด้วย
062 814โอ้จำบ่ได้ว่าย่านผิด เอานี่เนาะเดี๋ยวสิไปเอาเบอร์เราดอก เลือกเบอร์เจ้าก็ได้บ่
เอาเบอร์ผมก็ได้
เอา
087
087
980
980
4524
4524
ครับผม
นะครับ เอา
หัวพ่อใหญ่สมใส
งัวพ่อใหญ่ใส
ครับผม
แต่เป็นลูกชาย
ครับครับ
เอาโทรมาเบอร์นี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
เบอร์พ่อใหญ่ใสกันจำบ่ผิดคือ062 814 9013นี่แหละ
ครับผมแมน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 
เอาเบอร์อีกเบอร์หนึ่งเด้อของพ่อใหญ่ใส062 814 9013 สองเบอร์เนาะโทรมาเบอร์นี้แหละเนาะ
ครับผม ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายครับคุณหลายเด้อ
ขอบคุณครับผม
อันนั้น ลูกเจ้าว่าหลานเราดีดพิณน่ะ
หลานเราเด้ หลานพ่อใหญ่ใส
บ่เป็นลูก บ่เป็นลูกเจ้าบ่
บ่แม่นลูกผม
โอ้ลูกอยู่บ้านผมบ้านนั้น น่าจะเร็ว
ครับผม
เอาดีดพิณเก่งตัวสั่น
ลูกชายติดผู้เมียเพิ่น
เอาผมพาพี่น้องเบิ่งกับหมดตลาดเลยนะครับเด้อเอาหมดตลาด โอ้ล่ะครับยาวมาจาก500 600 เมตรผมก็ถ่ายหมดตลาด นะครับก็ที่ถ่ายตัวที่มีเจ้าของครับเจ้าของเพิ่นอยากออกนะครับ ถ้างัวตัวใดที่ บ่มีเจ้าของนะครับเจ้าของบ่ออกคลิปผมก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ถ่ายผ่านไปได้ครับเด้อ เอาถ่ายทุกตัวทุกแบบทุกไส้นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งหมดตลาดนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่ติดตามเราชมนะครับเด้อ นะครับ สวัสดีครับ